สวัสดีค่ะ
เก่งมาก เข้าป่าเลยภารกิจของเราในวันนี้ก็คือเก็บบลูเบอรี่ให้ได้4ถังนะคะทุกคนเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะแล้วก็ ลูกมันเละ <laughs> ตูรี่มีช็อกโกแลตเต็มปากเลย <laughs> ย่ามาแล้วนะคะเราจะฝากย่าไว้มาทัก 3-4 ชั่วโมงเนาะก็ได้แม่ย่านี่แหละค่ะช่วยดูลูกนะคะพี่เพลงก็มีอาหารมาให้ย่าด้วยนะคะ เราเดินทางเข้ามาในป่ากันแล้วนะคะทุกคนวันนี้สภาพอากาศก็เหมือนตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะที่หมอกลงจัดมากๆแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะเราจะใช้เวลาเก็บประมาณ3ชั่วโมงจะเอาให้ได้4ถังในวันนี้นะคะมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะรอดหรือจะร่วงกันค่ะ ฝั่งนี้ดกนะ เต็มถังแล้วค่ะ 7 5:50
กลับบ้านทุ่มหนึ่งพอดีมั้ง
เนี่ยมาเอาตรงนี้เนี่ยของแม่เต็มตักละ ติดก้านแต่ลูกสวยมากดูค่ะทุกคนมันจะมีก้านติดตรงนี้เนาะ
เรียกมาแล้วเหรอ
นี่มาเอาตรงนี้เนี่ยมาตรงแม่เนี่ย เทดูซิว่ามันใกล้จะเต็มหรือยัง
6 ลิตรแล้ว
6 ลิตร เต็มไหมกันไง มาสิ
นอน
โอ้ย ก้านเพียบเลยดู เนาะ 6:30ค่ะทุกคน กี่ชั่วโมงวันนี้ บ่ายโมง 5 ชั่วโมงภารกิจ5 ถัง ก็ ต้องคอยดูนะคะตอนที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือเต็มถังให้เราไหม ฟ้าฝนวันนี้แดดดีเหลือเกินค่ะทุกคนดูท้องฟ้าคือแบบ สีฟ้าจริงๆนะคะ ช่วงนี้ก็ลูกแดงก็กำลังจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ค่ะลิงงอนเบอรี่ เนี่ยกำลังจะสุกละเก็บช้ากว่านี้นิดนึงก็จะได้เกี่ยวลูกนี้แล้วนะคะ ประมาณสักเดือนหนึ่ง ป่าสวยเนี่ยค่ะทุกคนสะอาด โล่งเลย กลับแล้วค่ะเราจอดรถอยู่นู่น โอ้ยผลงานของเราวันนี้ค่ะ4 ถังครึ่ง เอาไม่ได้5 ถังหรอกันไง ก็จะรวมกับอีกที่บ้านหนึ่งที่เมื่อวานเราเก็บตอนฝนตกนะคะก็จะเป็น5 ถังพอดีส่งลูกค้าล็อตใหญ่เพราะว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยสั่งเรา8 ถังคนเดียวนะคะ8 ถังคนเดียวจนแม่ย่าบอกว่าเขาสั่งเขาซื้อเอาไปขายต่อหรือเปล่านะคะมันไม่ใช่นะคะทุกคนเขาซื้อไปกินเพราะว่าคนที่เขากินเขาก็กินจริงๆเพราะว่ามันเป็น เราก็ต้องเข้าใจนะว่าบลูเบอร์รี่มันมีประโยชน์มีสารอาหารมากมายแต่เราเก็บเข้าป่าทุกวัน นานๆที่จะหยิบเข้าปากนะคะจะหยิบกินสักทีจริงๆมันก็น่าจะสมควร ที่จะกินให้ได้เยอะกว่านี้เพราะมันมีวิตามินค่อนข้างเยอะมาก นะคะ โอ้ย ไปกลับบ้านกันค่ะทุกคน เต็มรถแล้วเราเอาถังมาเยอะเกิน ถึงบ้านกันแล้วค่ะทุกคน ต่อไปก็จะต้องไปรับน้องตูลี่นะคะ มา อีกครึ่งถัง โอ้ย มาค่ะทุกคนมารับน้องตูลี่นะคะมาถึงบ้านย่าเรียบร้อยแล้วโอ้ย วันนี้ได้เห็ดมาฝากแม่ย่าด้วยนะคะเห็ดที่เรา ไปเก็บกับพี่เพลงเมื่อวานตอนฝนตก อีลูกคิดถึงแม่
Mä meinasin just laittaa sun viesti, että me lähdetään nyt Laurilan tielle
ไอ้
tuodaan tämmöisessä.
Juu, hyvä että hän tietää. Mä antaa sulle kantarelli.
Joo. Joo.
Joo. ไปเอาเองสิลูก เห็ดให้แม่ย่า
Minä vaan haluan tehdä YouTube. Minä haluan tekee YouTube-video.
หลังจากที่กลับมาถึงบ้านแล้วก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็มาทำความสะอาดกันนะคะทุกคน วันนี้เรามีผู้ช่วยตัวน้อยมาช่วยด้วยน้องตูลี่นะคะเนื่องจากน้อง ดูโทรศัพท์ดูแท็บเล็ตมากเกินไปแม่ก็เลยเรียกให้มาใช้งานช่วยเก็บใบไม้ออกสวัสดีทุกคนก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
ไหว้สวยจังเลยฝึกเอาใหม่ไหว้สวยๆทำมือสวยๆลูก เป็นคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆ
สวัสดีค่ะ
เก่งมากๆเลยเนี่ยนะคะก็ให้น้องเขาทำ แก้เหงาแก้เครียดไปแล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยเนาะเนี่ยค่ะทุกคน5ถังสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะต้องส่งลูกค้านะคะ อะไร เสร็จ เสร็จเรียบร้อยขณะนี้เวลา
5 ทุ่มกว่า
อีก20นาทีจะ5ทุ่ม
4:20 นาทีเหรอเราคิดว่า5 ทุ่ม
อีก20นาทีจะ5ทุ่มจะเที่ยงคืน
อ๋อ
4ถังครึ่งที่เราเก็บมาวันนี้นะคะในส่วนพรุ่งนี้เราก็จะนัดลูกค้ามารับ ของพี่เพลง แล้วก็เราก็มีสแปร์ไว้ครึ่งถังในตู้เย็นก็น่าจะเต็มพอดี5ถัง250ยูโรนะคะสวยงามลูกใหญ่มาก สภาพคือแบบบ้าน ทีนี้เก็บของลูกปะ สำหรับคลิปนี้ Timo Roosa ไทยฟินต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนั้นเราต้องใช้แรงกายแรงใจแล้วก็ใช้เวลา หนักนานพอสมควรค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่เพลงก็เป็นคนที่อยู่รอรับลูกค้าพอคุณแม่กลับบ้านมาก็เจอเงินจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเราจำนวนเงิน250ยูโรสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ